จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมสถานการณ์ผลผลิตทางการเกษตรในปี 2555 พร้อมเตรียมวางแผนรับมือกับราคาผลไม้ตกต่ำ
บรรยากาศภายในงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทร์ครั้งที่ 8 ในวันแรก มีผู้ประกอบการร้านค้าที่จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับในจังหวัดจันทบุรี มาร่วมจำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับกันอย่างมากมายกว่า100ร้านค้า
กลุ่มคนจันทร์รักในหลวงรวมพลังประกาศเจตนารมณ์คัดค้านการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พร้อมขับเคลื่อนเพื่อความถูกต้องและความเป็นธรรมในสังคม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ
มาติดตามข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมสถานการณ์ผลผลิตทางการเกษตรในปี 2555 พร้อมเตรียมวางแผนรับมือกับราคาผลไม้ตกต่ำครับ ที่ห้องประชุม 5 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมกับคณะส่วนราชการจัดการประชุม ป้องกันและแก้ไขปัญหาผลไม้จังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2555 โดยเฉพาะเงาะทุเรียนมังคุดและลองกองที่มักประสบกับปัญหาในช่วงผลผลิตออกมาประดังกัน หรือที่เรียกว่าช่วงพีค โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีคาดการณ์ว่าในปีนี้ปริมาณผลไม้เงาะกับลองกองจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมา ส่วนทุเรียนกับมังคุดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยผลผลิตทุเรียนมีจำนวนเพิ่มขึ้น 0.47% มังคุดเพิ่มขึ้น 12.19% เงาะลดลง 4.76% ลองกองลดลง 1.33% ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผลไม้ในแต่ละชนิดนั้นมีปริมาณไม่เท่ากันเกิดขึ้นเพราะสภาพฝนที่ตกลงมาทำให้การออกดอกของผลไม้ในแต่ละชนิดในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเกิดการแตกใบอ่อนไม่ให้ผลผลิต ซึ่งจะส่งผลทำให้ผลผลิตไม่ล้นตลาดและมีราคาทรงตัวไม่ถูกมากจนเกินไป อย่างไรก็ตามทางจังหวัดจันทบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนไว้แล้วหากเกิดราคาตกต่ำในช่วงพีคของผลไม้ อีกทั้งได้มีการเฝ้าระวังผลไม้ของประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะออกมาแย่งตลาดผลไม้ของจังหวัดจันทบุรี โดยในส่วนของงบประมาณทางจังหวัดได้ทำเรื่องของงบสนับสนุนงบประมาณในการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากรัฐบาลในเบื้องต้นแล้วไม่รอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยแก้ไข